สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามต่อกะแจ๋วฟาร์มนะคะ วันนี้ต่อกะแจ๋วฟาร์มค่ะจะมารีวิวฟาร์มของเราเองค่ะทุกคน มีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยค่ะ ว่าให้รีวิวฟาร์มให้หน่อยว่าใช้งบประมาณในการสร้างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะแจ้งราคางบประมาณในการสร้างของเรานะคะ ไว้ในท้ายคลิปจ้า เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศภายนอกเลยนะคะสำหรับบรรยากาศภายนอกค่ะ เราจะก่ออิฐนะคะ ทั้งหมด 3 ก้อนค่ะ เรียงกันขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เพื่อป้องกันน้องงูหรือว่าสัตว์มีพิษต่างๆนะคะ ที่จะเข้ามาในฟาร์มเราค่ะ เราก็จะมีการติดตาข่ายเหล็ก ตาข่ายพลาสติก ตาข่ายดางแหนะคะ รอบฟาร์มของเราเลย ขนาดเราป้องกันดีขนาดนี้นะคะทุกคน เรายังเจองูติดตาข่ายของเราตั้ง2ตัวแน่ หน้าจั่วนะคะก็คือเราจะทำแยกออกมาค่ะ เพื่อป้องกันแสงแดดและยังเป็นกันสาดเวลาฝนตกด้วยค่ะ เราจะพาทุกคนเข้าสู่ด้านในกันแล้วนะคะ ก่อนเข้าสู่ด้านในทุกคนเห็นไหม เราจะต้องมีกรล็อกทุกครั้งนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนแอบมาขโมยน้องอ้นนะคะ เพราะน้องอ้นของเรามีมูลค่าจ้า ฟาร์มของเรายังเป็นฟาร์มขนาดเล็กนะคะทุกคน ใช้เสาแค่ 6 ต้นค่ะ มีทั้งหมด 2 ห้องนะคะ แต่สามารถบรรจุน้องอ้นได้ถึง 44 บ่อเลยค่ะ ที่ฟาร์มของเราจะใช้กระเบื้องในการทำบ่อน้องอ้นนะคะ ขนาดของกระเบื้องอยู่ที่ 60 คูณ 60 จ้า การเลือกกระเบื้องเหรอคะทุกคน ฟาร์มเราเน้นลดต้นทุนค่ะ ใช้เกรดที่ต่ำที่สุดนะจ๊ะ เพื่อเป็นการประหยัดเงินค่ะ ส่วนพื้นของน้องอ้นน่ะเหรอคะ เราใช้แค่การลาดปูนซีเมนต์เท่านั้นค่ะ ใช้ซีแพคมาเทเลย ข้อดีของพื้นปูนเหรอคะ เวลาอากาศร้อนนะ เราสามารถพรมน้ำแล้วปูนเขาจะอุ้มน้ำอะค่ะทำให้น้องอ้นเขาเย็นตลอดเลย ส่วนฤดูหนาวเหรอคะ ปูนเขาจะเย็นมาก เราก็สามารถใช้ฟางค่ะ รองเพื่อให้น้องอ้นนอนได้ค่ะ โครงสร้างหลังคานะคะ เราจะใช้เหล็กในการก่อสร้างทั้งหมดเลยค่ะ งบประมาณก็จะหนักตรงช่วงนี้ละค่ะ ส่วนหลังคานั่นเหรอคะ เราใช้หญ้าคาในการมุงนะคะ เพื่อน้องเขาจะได้เย็นๆจ้า การก่อสร้างในครั้งนี้เราทำเอง 90% เลยนะคะ จะมีให้คนช่วยก็คือช่วยมุงหลังคาจ้า งบประมาณที่เราใช้ไปในการก่อสร้างฟาร์มในครั้งนี้นะคะ ประมาณอยู่ที่ 70,000 บาทค่ะ ทุกคนฟังยอดแล้วอาจจะว่า โห การทำฟาร์มอ้นทำไมลงทุนสูงจังเลย แต่เราอยากบอกว่าเราลงทุนครั้งเดียวค่ะ นอกนั้นคือกำไรนะคะกำไรก็คือความสุขแล้วก็เห็นความน่ารักของน้องอ้นทุกๆตัวค่ะสำหรับคลิปนี้เราเอามาฝากเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ จบการรีวิว